ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง krunan Channel
29 นะครับ หนังสือ Smile 6 ที่เป็น workbook นะครับ ที่เป็นสมุดงานหรือแบบฝึกหัด Look at the picture นะครับ ให้ดูรูปภาพ What did they do yesterday นะครับ พวกเขาทำอะไรเมื่อวานนี้บ่ายวันนี้นะครับ They พวกเขาทั้งหลายนะครับ do กระทำนะครับ what อะไรนะครับ yesterday เมื่อวานนี้นะyesterday afternoon นะครับ บ่ายวานนี้ did นะครับนะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นpast simple tense นะครับ แต่ did ไม่ต้องแปลครับนะถ้าไม่เติม did ได้ไหม ไม่ได้นะครับนะผิดหลักไวยากรณ์แต่ถ้าเวลาพูดนะครับ สนทนาไม่เติมก็ได้นะครับ เพราะเป็นบทสนทนานะครับ แต่ถ้าทำข้อสอบต้องเติมนะครับนะแล้วเติมคำอื่นได้ไหม เติม verb to do เติม verb to be ได้ไหมไม่ได้นะครับ เติม verb to have ได้ไหมไม่ได้ ถ้าเติม verb to be นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น were นะครับ What were they do ต้องเป็น doing นะครับ เพราะเป็น past continuous tense แต่ถ้าตรงนี้นะครับ เติมเป็น what had นะครับ had นะ had what had they นะครับ ตรงนี้ done นะครับนะ what had they done นั่นคือหลักไวยากรณ์นะครับ เป็น past perfect tense อย่างนี้นะครับดาเรียนกับครูพี่นันจะอธิบายให้อย่างนี้ แต่ที่ใช้ verb to do นะครับ เพราะว่า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ จึงเอา verb to do มาช่วยนะครับ และ verb to do ที่ทำหน้าที่เป็นอดีตก็คือ did ตัวเดียวนะครับ เพราะ yesterday เป็น time expression บอกอดีตนะครับ ฟังดูอย่างนี้เหมือนกับสอนยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วถ้าติดตามมาตลอดจะเห็นว่าง่ายนะครับนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ he water the plants นะครับ เขารดน้ำต้นไม้ water เติม ed นะครับ เป็นช่องสองนะครับ เพราะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ประธานทำด้วยกริยาช่องสองข้อที่สองนะครับ she listened นะครับ to the song เขาฟังเพลงนะครับ listen เติม ed นะครับ ข้อที่สามนะครับ she clean the kitchen นะครับ หล่อนทำความสะอาดห้องครัวนะ clean เติม ed ข้อสี่นะครับ he play tennis นะครับ play เติม ed ครับ ข้อที่ห้าครับ she watch TV นะครับ หล่อนดูทีวีเติม ed นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ she colors a picture นะครับ หล่อนระบายสีภาพ colors เติม ed นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ change ให้เปลี่ยนนะครับ the sentences ประโยคหลาย ๆ ประโยค into question ทำให้เป็นประโยคคำถาม ตรงนี้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะครับนะ จะได้นำไปแต่งประโยคคำถามได้ ประโยคแรกนะครับก็บอกว่า Tony visited the zoo last week.
ลำดับแรกนะครับนะพอนักเรียนเห็นประโยคบอกเล่าอย่างนี้นะครับหนึ่งนักเรียนต้องทราบก่อนว่า ประโยคนี้เป็น tense อะไร ตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ ให้ดูที่คำกริยานะครับ ก็คือคำว่า visited visited ตรงนี้นะครับ ประธานบวกคำกริยาก็ถือว่าเป็นกริยาช่องสองนะครับ แต่ถ้ามี verb to have อยู่ข้างหน้า ตรงนี้เป็นกริยาช่องสาม เพราะว่า verb to have นั้นตามด้วยกริยาช่องสามในเมื่อไม่มี verb to have ถือว่าเป็นกริยาช่องสอง เข้าใจไหมครับ อย่างนี้คุณครูอธิบาย เมื่อเป็นกริยาช่องสองก็คือเป็น past simple tense ดังนั้นต้องทำประโยคคำถามให้เป็น tense เดียวกัน ดังนั้นเข้ากฎเลยนะครับ ที่คุณครูบอกว่าการทำประโยคบอกเล่านะครับ ให้เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่านะครับ ให้นักเรียนท่องแบบยาวๆว่า ถ้า verb to have ไม่มีประโยคนี้ verb to have ไม่มีนะครับ verb to be modal verb นะครับ verb to be นะครับ is am are was were modal verb can could will would shall should ไม่มีนะครับ ถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ ให้เอา verb to do มาช่วย ดังนั้นการตั้งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ให้นึกถึง verb to do ก่อน ทีนี้ verb to do ที่ทำหน้าที่เป็น อดีตก็คือมีคำว่า did ตัวเดียว did ตามด้วยประธานทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ดังนั้นเอา did มาขึ้นหน้า เข้าใจหรือไม่ครับ อธิบายอย่างนี้ว่าทำไมต้องเอา did มาขึ้นหน้า เดี๋ยวดูข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เรื่อยไปนะครับน่าจะเข้าใจดียิ่งขึ้น ก็เป็น did Tony แล้วหลัง did นะครับ ตามจำไว้เลยว่าตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น นะครับ visited นะครับ ต้องเป็น visit เฉยๆนะครับนะ เพราะตามหลัง did Did Tony visit the zoo last week? โทนี่นะครับไปเที่ยวที่สวนสัตว์เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่หรือไม่นะครับนะเพราะขึ้นต้นด้วย verb เนี่ยให้แปลว่าใช่หรือไม่ มาดูข้อ 2 กันต่อ The animals นะครับ แปลว่าสัตว์หลาย ๆ ตัวนะครับ เติม s were interesting interesting เป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปล were นะครับผม เป็นอดีตนะครับ ดังนั้นเมื่อเอากฎเดิมนะครับนะประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าเมื่อทำให้เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ แต่นี่ verb to be อยู่นะครับ เมื่อมี verb to be อยู่ก็เอา verb to be ขึ้นหน้าได้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลักการทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธด้วยนะ ประโยคปฏิเสธ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้ฟังนะครับ ก็เอา were ขึ้นหน้าได้เลย were ก็ตามมาด้วยประธานนะครับ ก็ยังเป็นพหูพจน์นะครับ were the animals นะครับ interesting เพียงแต่เปลี่ยนนะครับตำแหน่งเอา were ขึ้นหน้าแค่นั้นเอง และเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายคำถาม ทีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ ก็เป็น the animals were not interesting จบเลยนะครับนะเมื่อมี verb to be อยู่ก็ not มาตามหลังได้เลย แต่ประโยคนี้แหละครับนักเรียน ประโยคแรกไหนนักเรียนลองเดาสิครับว่าทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ เปลี่ยนยังไงจากโทนี่ visited the zoo last week that last week โทนี่ไปเที่ยวสวนสัตว์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แต่งให้เป็นโทนี่ไม่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้เลยดีกว่านะครับนะ ใช้กฎเดียวกันนะครับ ที่คุณครูบอกว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วย ดังนั้นข้อที่ 1 ประโยคปฏิเสธจึงได้ว่าโทนี่โทนี่อะไรครับนักเรียนนี่สอนเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะแบบฝึกหัดตรงนี้น่าสอนมากนะครับนะสอนหลักไวยากรณ์ได้เต็มที่เลยโทนี่นะครับ verb to have ไม่มีนะครับนะ verb to be ไม่อยู่ modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วย verb to do ที่เป็นอดีตก็คือ did นะครับ ดังนั้น Tony did not นะครับนะหรือ didn't didn't นะครับตามด้วย visit ที่ไม่ต้องเติม ed นะครับ visit ที่เป็นกริยาช่องหนึ่งเท่านั้น ก็เป็น Tony didn't visit the zoo last weekend นะครับlast week แค่นี้เอง นี่คือประโยคปฏิเสธ เข้าใจดีขึ้นไหมครับลูกๆนักเรียนนะถ้าเข้าใจดีนี่คุณครูดีใจเลยนะครับนะถือว่านักเรียนได้ความรู้หลักไวยากรณ์เต็มๆนะครับนะในการชมแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับอ่ะมาข้อที่ 3 ต่อนะครับ ประโยคบอกเล่าบอกว่า Tony watched the monkey แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโทนี่ดูลิง ตอบว่าเป็น tense ไหนครับ เป็น past simple tense ดูจากคำกริยาคือช่อง 2 เติม ed ทีนี้เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ เหมือนข้อ 1 เลยครับ นั่นก็คือ verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ครับ เอา verb to do มาช่วย และ verb to do ที่เป็นอดีตก็คือ did did Tony นะครับ ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น watch ตัด ed ออกนะครับ the monkeys เหมือนเดิม และถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะครับ เป็นโทนี่อะไรครับ Tony didn't นะครับ didn't Watch ตัด ed ออกนะครับนะ the monkey นะครับ แปลว่าโทนี่ไม่ได้ดูลิงนะครับ เข้าใจได้ยังครับ ไปข้อ 4 ครับ His brother look at the giraffes นะพี่ชายของเขาหรือน้องชายของเขานั้นดูนะครับยีราฟจ้องมองยีราฟนะครับ look at ก็คือดูจ้องไปเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ verb to do มาช่วย Did his brother look กริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น at the giraffe เป็นเครื่องหมาย question mark และถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ his brother นะครับ didn't look ตัด ed ออก หรือว่า did not นะครับนะ look at the giraffes แล้วก็ข้อ 5 ก็เหมือนกันนะครับ they were happy นะครับ they were happy เป็น past simple tense มี verb to be อยู่ก็คือคำว่า were เอา were ขึ้นหน้าได้เลยนะครับ เป็น were they happy เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคำถาม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ ก็ they were not ทีนี้ยังสอนเพิ่มเติมให้อีกนะครับนะ ไหนๆก็กำลังอธิบายว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้ verb to do มาช่วย แต่ถ้ามี verb to have อยู่ล่ะ เช่นข้อที่2นะครับนะในสามารถมองเห็นนะครับข้อที่2ถ้าข้อที่2ถ้าเขาเขียนว่านะครับ ประโยคบอกเล่าเขาเขียนว่า the animal นะครับข้อที่2เดี๋ยวนะ interesting มันเป็นคำคุณศัพท์ต้องข้อที่3ดีกว่านะครับโทนี่นะครับโทนี่นะครับคู่กับ has นะครับนะโทนี่เอาเป็นว่า had ดีกว่านะครับนะ had watched the monkey นะครับอย่างนี้นะครับนักเรียนประโยคบอกเล่าแบบนี้เขาถือว่า verb to have มีครับคำว่า verb to have มีในที่นี้ก็คือ verb to have ต้องทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยเท่านั้นนะครับ หรือเป็นโครงสร้างของ tense นะครับนะถ้า verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ไม่ได้ถือว่าเข้าข่าย verb to have มีนะครับเนี่ยประโยคบอกเล่าอย่างนี้ถือว่า verb to have มีนะครับ verb to be modal verb ไม่อยู่ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเอา verb to do มาช่วย เพราะมี verb to have อยู่แล้ว เขาเรียกว่า past perfect tense แล้วหลัง verb to have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เอา had ขึ้นหน้าได้เลยนะครับ ในประโยคคำถามก็เป็น had Tony watch แต่ watch ก็ยังต้องเติม ed นะครับนะไม่เหมือน did นะครับ เพราะหลัง have หลัง has หลัง had นะครับ ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้นนะครับ ต้องเติม ed เดี๋ยวเขียนให้อีกนะครับนะทำเป็นประโยคคำถามก็ได้เป็น had นะครับโทนี่โทนี่ชื่อคนก็ต้องตัวใหญ่นะครับ What นะครับยังต้องเติม ed the monkey นะครับ หรือถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับก็ Tony has hadn't นะครับนะครับ watch ก็ยังต้องเติม ed นะครับ นี่เขาเรียกว่านะครับหลักการเปลี่ยนประโยคคำถามให้เป็นประโยค หลักการเปลี่ยนประโยคบอกเล่านะครับ ให้เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ โดยการใช้ทฤษฎีนี้นะครับว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้ verb to do มาช่วย อันนี้ถือว่า verb to have มีนะครับ อันนี้ถือว่า verb to be อยู่นะครับ ถ้า verb to have ไม่มีนะครับ verb to be ไม่อยู่นะครับ ให้เอา verb to do มาช่วยเหมือนกับข้อที่1นะครับ และก็ข้อที่ 3 และก็ข้อที่ 4 นะครับ เอา verb to do มาช่วย ทีนี้ถ้า modal verb อีกนะครับ modal verb นะครับนะเหลืออีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Tony นะครับ ตรงนี้ modal verb อ่ะมาเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวตรงนั้น นะครับ modal verb ก็คือ Tony can นะครับนะ can เป็น modal verb modal verb นี่ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ can watch ห้ามเติม ed นะครับ the monkey นะครับโทนี่สามารถดูลิงนะครับ ก็หมายตรงนี้คุณครูใส่เครื่องหมายผิดนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ในประโยคบอกเล่านั้นมี modal verb อยู่นะครับนะ verb to have ไม่มีก็จริงแต่มี modal verb อยู่ให้เอา modal verb ขึ้นหน้าประโยคได้เลยนะครับ ก็คือ can Tony นะครับ watch the monkey นะครับ อาจจะละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับ หน้านี้นะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับลูกๆนักเรียนนะครับนะป.6 นะครับ ถ้าลูกตั้งใจฟังนะครับ คลิปนี้หน้านี้นะครับ ให้เยอะนะครับนะแล้วลูกก็จะเก่งภาษาอังกฤษนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครู นะครับ อธิบายเท่านี้นะครับนะให้จำว่านะครับ ถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ หลักในการเปลี่ยนประโยค คำถามประโยคบอกเล่าตั้งใจหน่อยเดี๋ยวตั้งใจหน่อย ผมคลิกโน้นบ้างนี้บ้าง จะ งง หลักการเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนั้นให้นักเรียน ถือกฎว่าถ้า verb to have นะครับที่ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับไม่มี verb to be นะครับ verb to be และก็ modal verb นะครับนะไม่อยู่จึงจะเอา verb to do มาช่วยนะครับ แต่ถ้ามีนะครับถ้ามีเอามาขึ้นหน้าได้เลยนะครับ verb to have ตามด้วยช่อง 3 มี verb to be นะครับนะมี verb to be นี่ตามได้หลายอย่างนะครับนะตามด้วยคำคุณศัพท์ก็ได้ verb to be ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ก็ได้ <coughs> ขอให้เป็น verb to be นะครับนะทำหน้าที่อะไรก็ตาม นำมาขึ้นหน้าประโยคได้เลย แต่ถ้า verb to have ตามด้วยช่อง 3 ไม่มี verb to be ไม่อยู่นะครับ modal verb ไม่อยู่นะครับ จึงให้เอา verb to do มาช่วยนะครับจำไว้เลยนะ จบนะครับหน้าที่ 29
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.